มาครับ ยกที่3ครึ่งทางแล้วครับ สงครามข่าวอ่านกินกันที่ไหนนี่แหละ ดูซิว่าใครจะอึดกว่าใครเข่าเสียบอกมาแล้วเมษา
วัดใหม่
ปลาทองสับด้วยศอก ตีด้วยเขาใช้โครงเมษาขึ้นเข่าขวาปลาทองตีขวา ดูลูกโหน
ท่านชอบมวยครับจัดได้ดีทุกปีซะด้วยสนุกทุกปีครับ
ดูลูกโหนครับ โหนไม่อยู่โดนไปก่อนแล้วเมษา โดนเข่าของปลาทอง เสียบเอาคืน นายมาเราไปนายให้เราก็คืนแล้วครับ ตีได้ครับพนัน เมษาเดินเข้าหาครับ ตามสไตล์มวยพันดุ
โอ้ยนี่ครับเจ็บ
เกียร์ถอยหลังไม่มีครับเมษา
เจ็บแล้วครับโอ้โหครับ
ลวกล็อก ปลาทองเนี่ยมีเข่าสู้มีหมัดบวก
โอ้โหครับ เล่นกันเจ็บๆซะแล้วครับโอ้โหเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไป นี่ครับ เมืองยางเสียบ เมืองยางเสียบมาโดนสูงเสียบไปเมืองยางเสียบมา นี่ครับ เสียบมาแล้วครับ ใจถึงพึ่งได้ครับโอ้โหครับ
ลูกเด็ดขาดเลือดทีเด็ดทีขาด
ครับ
ดูครับยก4แล้วครับ แดงเมษา น้ำเงินปลาทองครับคุณก้อง
โอ
แลก้แล้วครับ
เกมไม่มีหยุดแล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวว่าช็อตของใครจะ แน่นกว่าใครนะครับ
ยุบย่นไม่ได้ครับเสียบซ้าย โต้หมัดมาครับปลาทองบิดลงไม่ลงครับ
เล่นกันหนักแล้วครับ
ช็อตนี้ต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดนแล้วครับ รวบล็อกกดลงไม่ลงครับ
จับในแล้วครับ
สับด้วยศอกตอกด้วยเข่า โอ้ ปลาทอง กรรมการแยกออกมา
โอ้โหครับ เสียบมา
นี่
ปลาทองเสียบ เมษาเสียบบ้าง โอ้โหครับความคิดเห็นเริ่มแตกต่างแล้วครับ
มีแข้งมาเติมครับ เมษา กระตุกมาเสียบเข่าย่อ
ไม่มีท่านไม่มีเรานะครับสิ่งดีๆที่นำมาให้วัดใหม่กอในวันนี้ขอตัดเสียงไปยังคุณโกโก้สอคำศรีครับ
ดูครับยกสุดท้าย เมษาปาทองครับ ขอบคุณทีมงาน พี่ต้นสอขุมทองมาแล้วครับ เสียป้าย เป็นไงคุณก้องคู่นี้ต้องยอมรับ
โอ้โห ถือว่าสู้กันได้สมบูรณ์ สู้กันด้วย อาวุธล้วนๆแหละครับ ไม่มียุบไม่มีย่นทั้งคู่ โอ้ถือว่าการเตรียมตัวมาสู้แบบเต็มร้อยอะครับ
โอ้โหต้องยอมรับต้องยอมรับต้องยอมรับ
ดูอาวุธ ดูความแข็งแกร่ง
คู่นี้มันเร้าใจ
ยืนซดกันอย่างนี้
วัดใหม่กอนี่
อาดิศรจงเพลงกลางครับ
ฮะ
คัดสรรคู่นี้มาโอ้โห แยกโดสารพาสารพาเฮโล ตีโต้ตีมาบิดโอ้ย โอ้โห
แม่
น่ารักมาก
เรียก
ปลาทองเกี่ยวล่าง เกี่ยวล่างผิดโอ้ยเอาครับ รวบล็อกใครตี หมดยกสุดท้าย
เทนนะครับ
ผลการแข่งขันชูมือ
ครับประโยชน์ที่นักชก
ชูไปยังเจ้าเมษา
มาด้านโอ้โห ชนะแบบสนุกเร้าใจแล้วครับ